รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นประธานถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ที่บรรพชาในโครงการอุปสมบท 770 รูป เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ หม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีถวายภัตตาหารเพลในโครงการบรรพชาอุปสมบท 770 รูป เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ 70 ปี 9 มิถุนายน 2559 และเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 12 สิงหาคม 2559 ณ วัดพระราม 9 กาญจนาภิเษก พิธีถวายภัตตาหารเพลดังกล่าวนั้นเป็นกิจกรรมต่อเนื่องของรัฐบาลที่จัดบรรพชาอุปสมบท 770 รูป เมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม เป็นความร่วมมือของหลายภาคส่วนที่ตั้งใจถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ